สวัสดีครับ พบกับรายการ เอ เจ เค Variety รายการดีๆ และสาระดีๆ ทางช่อง เอ เจ เค Channel ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเตรียมตัวขึ้นรถเพื่อไปยังเมือง Sucre กันนะครับ ก็อันนี้เป็นสถานีรถบัสของเมือง Potosi นะครับที่นี่ก็
Yeah, yeah, but
ที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็นี่คือรถบัสของเรา โรงแรมจองให้ราคาก็แค่ ยี่สิบ โบลิเวียโนประมาณ แปดสิบบาทเท่านั้นเองครับถูกดีเหมือนกัน ก็สามชั่วโมงครับไปถึง Sucre เดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่ Sucre แล้วกันนะครับ
อยู่ Potosi ได้แป๊บเดียวก็ต้องเลี้ยวต่อไปยังจุดหมายถัดไปก็คือเมือง Sucre นั่นเอง ทำไมถึงเลือกไปเมืองนี้น่ะล่ะครับ ก็เพราะว่าเมืองนี้คือเมืองมรดกโลกของยูเนสโกแห่งหนึ่งนั่นเอง เนื่องจากสถาปัตยกรรมยุคอาณานิคมที่สวยงาม อีกทั้ง Sucre เองก็ยังเป็นสถานที่ที่โบลิเวียประกาศอิสรภาพจากสเปนอีกด้วย ซึ่งชื่อของนครแห่งนี้ก็ตั้งชื่อตามนายพล Sucre ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของทวีปอเมริกาใต้ที่มีส่วนสำคัญทำให้หลายประเทศในแถบนี้ประกาศอิสรภาพนั่นเองครับ และแน่นอนชื่อประเทศโบลิเวียเองก็อยู่ในธีมเดียวกัน เพราะโบลิเวียนั้นมาจากชื่อของซิมง Bolivar ผู้นำการประกาศอิสรภาพคนสำคัญของ Latin America นั่นเองครับ Sucre นี้เคยเป็นเมืองหลวงเก่าของโบลิเวีย แต่พอแร่เงินจากเมืองข้างเคียงอย่าง Potosi เริ่มเหือดหาย ศูนย์กลางการปกครองก็เลยย้ายไปอยู่ที่กรุงลาปาสในปัจจุบันนั่นเองครับ ในวันนี้นับว่าเราได้ลดระดับความสูงลงมาต่ำกว่า สามพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน และด้วยความสูงที่ไม่มากจนเกินไปของ Sucre นี้ทำให้ Sucre เป็นเมืองที่มีอากาศดีตลอดปี และเป็นสถานที่ยอดนิยมที่ชาวต่างชาติเลือกมาเรียนภาษาสเปนอีกด้วยครับ เรื่องราวของผมในเมือง Sucre จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญทุกท่านแบกเป้แล้วเที่ยวไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับ หลังจากถึงเมือง Sucre โดยรถบัสแล้ว ผมก็รีบบึ่งไปยังโรงแรมที่จองไว้ในวันแรกเพื่อพักเอาแรงและเดินชมบรรยากาศรอบๆ ในย่านใจกลางนครสีขาวแห่งนี้ครับ ก่อนที่เราจะลุยเมืองนี้อย่างเต็มรูปแบบในวันรุ่งขึ้น ซึ่งสถานที่ที่ผมจะแวะไปนั้นก็จะประกอบด้วย Monasterio de la Recoleta ซึ่งเป็นวิหารบนเนินเขาที่เห็นย่านใจกลางเมืองอันสวยงาม โดยการเดินจากโรงแรมขึ้นไปครับ หลังจากนั้นผมก็เดินกลับลงมาชมพิพิธภัณฑ์พื้นเมืองซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ก่อนที่จะนั่งแท็กซี่ออกไปนอกเมืองเพื่อไปชมอุทยานรอยเท้าไดโนเสาร์ หกสิบห้า ล้านปี ซึ่งมีจุดเด่นเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์กว่า ห้าพัน รอย บนหน้าผา ก่อนที่จะกลับมาทานอาหารเที่ยงที่โรงแรม และเดินชมย่านใจกลางเมืองในช่วงบ่าย ซึ่งจะประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญได้แก่คาซาเดลาลิเบอร์ตาดซึ่งเป็นสถานที่ลงนามเอกสารประกาศอิสรภาพของโบลิเวียจากสเปน และพลาซาเวนติซิงโกเดเมโยซึ่งเป็นจัตุรัสกลางเมือง รวมถึงชมบรรยากาศใจกลางนครสีขาวแห่งนี้เป็นการปิดท้าย ก่อนที่ผมจะเดินทางต่อไปยังกรุงลาปาสในวันรุ่งขึ้นโดยเครื่องบินครับ ซึ่งณปี สองพันยี่สิบสอง เวลานี้นะครับ เมือง Sucre มีสนามบินแห่งใหม่แล้ว ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองไปไกลพอสมควรเลย ประสบการณ์ของผมในนครมรดกโลกแห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Sucre แล้วนะครับ จุดหมายแรกที่ผมมาตอนนี้ก็คือออฟฟิศของสายการบินของโบลิเวียนะครับ Boliviana de Aviación นะครับ ผมอยากจะมั่นใจว่า flight ของผมที่จะไปลาปาสในวันศุกร์นี้ยืนยันแล้วนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในตอนหลัง เดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วพรุ่งนี้จะพาสำรวจเมืองกันนะครับ อย่าพลาดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตัวจะกินข้าวเย็นกันแล้วนะครับ ก็พอดีเพิ่งมาถึงที่โฮสเทลแล้วทีนี้ก็เขากำลังย่างบาร์บีคิวกันเลยนะครับ ก็หอมฉุยน่ากินเหลือเกิน ดูสิครับของแบบโอ้โหเต็มโต๊ะเต็มอะไรเลย รู้สึกว่าตัวเองมาถูกวันพอดีนะครับ ก็โชคดีเหลือเกินนะครับ ที่มาวันนี้ อาหารอร่อยดีนะครับ วันนี้ ก็มีทั้งผักทั้งขนมปังทั้งอะไรเยอะแยะนะครับ อร่อยดีเนื้อแบบยอดวันนี้อร่อยมาก สวัสดีตอนเช้ากันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาสำรวจเมือง Sucre กันนะครับ ก็เราจะเริ่มจากจุดศูนย์กลางเมืองก่อนนะครับเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองหลวงของโบลิเวีย แล้วก็เป็นนครสีขาว เพราะว่าตึกรามบ้านช่องที่นี่ก็จะทาเป็นสีขาวหมดเป็นกฎหมายที่นี่ด้วยนะครับเลยทำให้แบบมีอารมณ์ที่เป็นเมืองเก่าที่ดูขลังและมีเสน่ห์เมืองหนึ่งเหมือนกันนะครับ
จากโรงแรมที่พักย่านใจกลางเมือง เราเริ่มการสำรวจเมือง Sucre โดยการเดินไปยังเนินเขาเตี้ยๆทางใต้ของเมืองครับ เพื่อไปยังวิหารโมนาสเทริโอเดลาเรโคเลตานั่นเอง วิหารแห่งนี้เป็นวิหารคริสต์นิกายคาทอลิกนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ Sucre นั้นเป็นเมืองหลวงเก่าของโบลิเวียนั่นเอง เพราะฉะนั้นตึกรามบ้านช่องในยุคอาณานิคมก็จะมีมากครับ จุดเด่นของวิหารแห่งนี้จะอยู่ที่วิวมุมสูงของย่านใจกลางนคร Sucre ที่ผมบอกเลยครับว่าสวยงามอย่าบอกใครเชียว สมกับฉายาที่ว่าที่นี่คือนครสีขาวของโบลิเวียจริงๆครับ ผมเองก็เดินชมเดินชิลอยู่ที่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือหน่อยๆ แล้วก็เดินลงไปยังข้างล่างของเนินเขาแห่งนี้นะครับ เพื่อไปยังจุดหมายต่อไปก็คือ พิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นเมืองของ Sucre นั่นเองครับ ภายในก็จะมีการจัดแสดงเครื่องแต่งกาย ผ้าพื้นเมืองและงานศิลปะต่างๆของชนพื้นเมืองแถบนี้ที่มีเอกลักษณ์ครับ นอกเหนือจากนี้รอบๆพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ยังมีร้านขายของที่ระลึก ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นงานหัตถกรรมของคนแถวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเลือกชมก็ชมกันได้ เลือกซื้อกันได้นะครับ
ที่เนี่ยนะครับก็คือเป็น อุทยานของยุคคริเทเชียสนะครับว่าเราจะมาดูรอยเท้าไดโนเสาร์กันที่นี่ สมัยก่อนก็จะมีไอโรงงานซีเมนต์มาขุดหา หินปูนที่นี่นะครับแล้วทีนี้ขุดไปขุดมาก็มาเจอรอยเท้าไดโนเสาร์เนี่ยนะก็อย่างที่ท่านเห็นในวิดีโอนี้นะครับก็จะอยู่ตรง ตามแนวชันของภูเขาเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโรงแรมแล้วโรงแรมเนี้ยก็มีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ อ่า มีการจัดเตรียมอาหารเที่ยงแบบครอบครัวครอบครัวแบบบ้านๆไปด้วยนะครับก็ เป็นซุปคล้ายๆกับที่ผมกินที่สถานีรถบัสที่ Potosi นะครับแล้วก็มี น้ำมะนาวด้วยแต่ว่ายังไม่หมดนะครับมันเป็นคอร์สก็ยังจะมีตัว main ส่วนจานนี้นะครับก็คือ main ของเรานะครับก็เหมือนกับหมูหรือเนื้อผัดกับ มันฝรั่งนะครับรสชาติไม่รู้เป็นยังไงแต่ก็ดูหน้าตาโอเคใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวลองชิมดูกัน รสชาติของอาหารของเราวันนี้เหรอครับก็ อืม อร่อยดีนะครับก็แบบ รสชาติคล้ายๆกับผัด ผงกะหรี่นิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่มากก็ ใช้ได้นะครับอร่อยดีเหมือนกัน ตรงนี้นะครับก็คือคาซาเดลาลิเบอร์ตัดนะครับหรือว่าบ้านแห่งเสรีภาพนั่นเองนะครับเป็นที่ที่โบลิเวียประกาศอิสรภาพจากสเปนนะครับก็ ข้างในก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของประเทศนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ
คาซาเดลาลิเบอร์ตัดหรือบ้านแห่งเสรีภาพ เป็นสถานที่ที่มีการลงนามในเอกสารการประกาศอิสรภาพของโบลิเวียจากสเปนในช่วงปี พันแปดร้อย ครับ ในยุคอาณานิคม สเปนได้แบ่งโลกใหม่ออกเป็นหลายส่วนด้วยกัน ประกอบด้วยส่วนหลักๆ ได้แก่ นิวสเปนหรือเม็กซิโกนะครับ แล้วก็นิวกรานาดาก็คือโคลัมเบีย เวเนซุเอลา เอกวาดอร์ เปรู ซึ่งก็รวมโบลิเวียด้วย และริโอเดลาพลาตาซึ่งก็คืออุรุกวัย ปารากวัย และอาร์เจนตินาในปัจจุบันนั่นเองครับ สำหรับตัวอาคารนั้นก็ตั้งอยู่ติดกับจัตุรัสกลางเมืองซึ่งมีชื่อว่า Plaza Veinticinco de Mayo หรือจัตุรัส ยี่สิบห้า พฤษภาคมนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันก็ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมือง Sucre อีกด้วยครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านช็อกโกแลตชื่อว่าพาราตีนะครับ ซึ่งเป็นช็อกโกแลตที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ ก็มีช็อกโกแลตให้เลือกหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับและที่ มีชื่อเสียง
Hay un surtido de chocolate.
<laughs>
Aquí hay un surtido de chocolates
อ่า
para ti.
พาราตี
Y todito.
En el aeropuerto tengo también.
Eh, ahí está.
Hay hay tienda también.
Te quiero mucho.
<laughs> En um, el aeropuerto de Sucre también hay.
Corazones para las enamoradas, novias.
<laughs> Gracias.
สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเรื่องอ้วนๆ แต่เอานะ ร้านช็อกโกแลตเมื่อสักครู่นี้อยู่แถวจัตุรัสกลางเมืองพอดีซะด้วย ก็เลยแวะก่อนที่จะมาเดินชมนครสีขาวแบบ tourist ครับ ที่จริงผมว่าการที่ได้เดินอยู่ท่ามกลางสถาปัตยกรรมอันสวยงามท่ามกลางนครมรดกโลกแห่งนี้ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีนะครับ ถามว่าการเดินชมแบบนี้ปลอดภัยไหม ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะอันตรายมากมายนะครับ ขอเพียงแค่เรามี common sense ในการเดินทาง ไม่แต่งตัวหรูหราฟู่ฟ้า หรือใส่เข็มขัดกุชชี่ หรือถือหลุยส์วิตตองมาเดินตลาดแบบนี้ ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วสำหรับแทบจะทั้งโลกใบนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ร้านชื่อ Joyride Cafe นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่หนังสือนำเที่ยวหลายๆเล่มแนะนำให้มากิน ร้านนี้ราคาก็จะแพงกว่าปกติสักหน่อยนึงอะครับ แต่ว่าก็จะลอง gracias ก็จะลองมากินสักนิดนึงนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ดูน่าสนใจดี ก็คงจะเหมือนกับร้านที่ผมกินที่ชิลีอะครับนั้นราคาแพงมากเลย สี่สิบ ดอลลาร์ แต่ที่นี่ก็น่าจะถูกกว่ากันหน่อยนึงนะครับ ดูดูจากราคารวมๆแล้วน่าจะประมาณเอ่อแปดสิบโบลิเวียโนนะครับ แต่ก็ยังถือว่าถูกนะครับถ้าเทียบกับผมกินที่ที่อเมริกานะครับ ก็ลองสักหน่อยขอแพงๆสักมื้อหนึ่ง มื้อต่อไปค่อยประหยัดประหยัดเอาละกันนะครับ ดีเหมือนกัน ลองหลายๆรูปแบบบ้างอาหารของเราวันนี้มาแล้วนะครับ ก็เป็นเนื้อแล้วก็มีสลัดมีผักเยอะแยะเลย รสชาติจะเป็นยังไงแต่กลิ่นหอมมากเลยทนไม่ไหวละ ผมว่าผมจัดการเลยดีกว่านะครับ
ผมว่าผมค่อนข้างโชคดีนะครับ ที่ผ่านทริปนี้มาร่วมครึ่งเดือนแล้ว โดยที่พบเจอแต่ประสบการณ์ที่น่าจดจำ และวันนี้ที่ Sucre ก็จบลงอย่างสนุกสนานกับเพื่อนร่วมโฮสเทลครับ จุดหมายต่อไปของผมคือกรุงลาปาส เรื่องราวของผมในเมืองหลวงที่สูงสุดในโลกจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญทุกท่านติดตามต่อไปได้เลยนะครับ
ที่เรามาก็คือมิราดอร์กีกีนั่นเองนะครับ ก็ เป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของลาปาสนะครับก็